สวัสดีครับ มาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้จะ มาไขปริศนา โรคเบาหวานความดันและไขมันในเลือดนะครับ ที่ นายรักต้นไม้ได้ ประสบปัญหาอยู่ครับท่านผู้ชม แล้วเป็นต้นไม้ชนิด หนึ่งนะครับ ต้นไม้ชนิดเดียวที่ทำให้นายรักต้นไม้หายจากการเป็น โรคความดันสูงครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้จะ พาท่านผู้ชมไปรับชมนะครับว่าต้นไม้ที่ว่านี้คือต้นอะไรครับท่านผู้ชม ก่อนจะเข้าไป เนื้อเรื่องครับท่านผู้ชมที่จะไปชมต้นไม้ชนิดนี้นะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ ก็ ฝาก สมุนไพรตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นผู้สนับสนุนรายการของเราครับท่านผู้ชม นี่คือ ชาสมุนไพรที่ลดเบาหวานความดัน แล้วก็ไขมันในเลือด แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมมีปัญหาและ อุปสรรคเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิตนะครับ นั้นคือโรคเบาหวานนั่นเองนะครับ ที่จะช่วยลดเบาหวานของท่านผู้ชมได้นะครับ ชาตัวนี้นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี อยู่ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมมาคุยกันนะครับ กับเราจะไปติดตามชมกันเลยครับว่า ไขปริศนาเกี่ยวกับต้นไม้ที่ลดเบาหวานความดัน นี้เป็นต้นอะไรครับท่านผู้ชมไปกันครับ นี้เป็นสมุนไพร บาตูนิต้า หรือว่าหินฟ้าแลบในชื่อภาษาไทยครับท่านผู้ชม เป็นสมุนไพรที่มาจาก ฟากฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ มาจากอินโดนีเซีย มาเลเซีย ครับท่านผู้ชม อันนี้เป็น หน้าตาของเขานะครับ แต่ตอนนี้ ตัดไปสักพักหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมสักสองเดือนกว่าๆได้แล้วนะครับ ยังไม่พอเป็นยานะครับ ยังไม่เป็นยาที่จะ เก็บหรือเอาไปทำชาได้ครับท่านผู้ชม รอให้อายุสามเดือนขึ้นไปครับท่านผู้ชม เขาจะมีใบที่เข้มกว่านี้ แล้วก็จะเป็นยาให้กับ เราได้นะครับ อันนี้เป็น สมุนไพรบาตูนิต้าครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google เนาะนะครับ หรือว่าใน YouTube ของเราเนี่ยแหละครับ อันนี้เป็นหน้าตาลักษณะของ ใบครับท่านผู้ชมที่ทำให้นายรักต้นไม้หายจาก โรคความดันสูงครับท่านผู้ชม เพราะก่อนหน้านั้นปวดหัวข้างเดียวครับท่านผู้ชม ปวด แล้วไม่ยอมหายสักทีนะครับ ไปกินยา แผนปัจจุบันครับ ชื่อว่าออร็อกเซียนี้ก็เม็ดหนึ่ง เก้าสิบบาทเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ ราคาแพงมาก ทานไปทานมาดื้อยาซะงั้น นะครับ อันนี้ก็พี่โจฮักนสารคามนะครับ ได้เอาสมุนไพรตัวนี้ มาให้ กับผมได้รับประทานนะครับเห็นว่านายรักต้นไม้ เป็นโรคความดันนะครับพี่โจฮักนสารคามซึ่งเป็นช่อง YouTube ดังนะครับเป็น ช่องสมุนไพรของเรานะครับเชื่อว่าหลายท่านเคยได้ติดตามชมพี่โจฮักนสารคามครับท่านผู้ชม ก็ได้เอามา ต้มนะครับแล้วก็ได้ ดื่มนะครับเป็นชา แล้วก็ ผมก็ได้ ทานไป ช่วงเดือนแรกครับท่านผู้ชมผมทานเช้าเย็นเลย นะครับทานเช้าเย็น แล้วปรากฏว่า ความดันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นครับท่านผู้ชมแล้วก็ วัดความดันเช้าเย็นทุกเช้าเย็นครับท่านผู้ชมปรากฏว่าความดันเริ่มลดลงลดลงแล้วก็ หายไป นะครับแล้วก็ ทำให้ ผมกับพี่โจฮันสารคามนะครับได้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ชานะครับแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนรายการนะครับแล้วก็มีแฟนคลับหลายท่านนะครับที่ เอาไปดื่มนะครับมีอาการเดียวกันกับนายรักต้นไม้ครับก็ หายครับท่านผู้ชม หายแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็โทรมาขอบคุณนะครับอันนี้ก็ เขาเรียกว่า เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันครับท่านผู้ชมแล้วก็แบ่งปันใน ความสุขที่เล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องของ สุขภาพนะครับอันนี้นายรักต้นไม้จะเก็บในเดือนหน้าครับท่านผู้ชม เดือนพฤษภาต้นพฤษภานายรักต้นไม้จะเก็บแล้วก็จะทำการปักกิ่งชำนะครับใครสนใจก็ แอดมาได้นะครับว่า กิ่งชำของเรานะครับ ชำไปสักเดือนหนึ่งครับพฤษภามิถุนาครับตอนฝนปลายลงมาเนี่ยแหละครับเหมาะแก่การปลูกพอดีครับท่านใดก็อยากได้ต้นพันธุ์นะครับหรือว่าอยากได้ชา หินฟ้าแลบไปดื่มนะครับแก้ โรคความดันสูงนะครับเหมือนนายรักต้นไม้ก็ อย่าลืมแอดเข้ามาคุยกันนะครับอันนี้ ไม่ไม่หวงแต่อย่างใดนะครับเป็นต้นไม้ที่ทำให้นายรักต้นไม้ หายจากโรคความดันสูงครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เว้นระยะนะครับเว้นระยะในการดื่ม แค่ดื่มแค่เช้าอย่างเดียวครับท่านผู้ชมแต่ก่อนเคย จะได้กินยาหมอนะครับชื่อแอมโลนะครับแอมโล แอมโลห้ามิลลิกรัมหรือสิบมิลลิกรัมนะครับนายรักต้นไม้ก็ไม่ได้ทานเลยนะครับก็ทานหินฟ้าแลบนี้ แทนครับท่านผู้ชมอันนี้คือภาพบรรยากาศในสวนสมุนไพรของนายรักต้นไม้เนาะที่เอาไว้ ต้ม ดื่มเองนะครับทำเป็นชานะครับแล้วก็เหลือก็แบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับใครที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะครับก็แอดมา ใน ไลน์ ไอ ดี ได้นะครับมาคุยแล้วก็มาสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดในการ ที่จะเอาชาไป ชงดื่มได้นะครับหรือว่าอยากจะได้ต้นพันธุ์ ไว้ไปทำเป็นชาดื่มในอนาคตก็ได้นะครับอันนี้เป็นชาที่นายรักต้นไม้ การันตีนะครับว่าใครที่เป็นโรคความดันแล้วก็ปวดหัวข้างเดียวเหมือนนายรักต้นไม้นะครับหายอย่างแน่นอนนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยครับท่านผู้ชมหรือคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างมาคุยกันเนาะนะครับสำหรับวันนี้นายรักต้นไม้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ